สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ News 3 ชั่วโมงข่าวสุดสัปดาห์ค่ะ วันนี้เราพบกันวันอาทิตย์ที่ 17 เมษายน 2565 นะคะ เช่นเคยดิฉันนงวดีธนิมาน และคุณโสพนงการ พี่โสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหวังว่าทุกท่านกลับบ้าน
ค่ะ
โดยสวัสดิภาพนะครับกลับมาถึงเรียบร้อยแล้วก็พักผ่อนส่วนท่านอื่นนี่กลับมานานแล้วหรือไม่ได้ออกไปเลยก็อยู่บ้านเฝ้าเมืองหลวงไว้นะ
ค่ะ ค่ะ อือฮะ
ส่วนพวกที่ไปตามหัวเมืองก็เริ่มยาตราทัพกลับมา
อือฮึค่ะ
อันหนักอันเบาตามท้องถนน
<chuckles> ค่ะ
คืนนี้ก็จะน่าจะมีคนเยอะอยู่นะครับที่จะแห่กลับมา
ใช่ค่ะ
แน่นอยู่ทั้งวัน
ค่ะ
ออกจากกรุงเทพไปประมาณหลายล้านคนนะเขาบอกว่าคนที่จะเดินทางจากที่เดิมไป 3-4 ล้านคนอันนี้จริงไม่ทราบแต่ว่า
อืม
กรุงเทพโล่งเลย นะ
ใช่ค่ะเงียบๆมาหลายวัน
ยังดี ที่ผู้ว่าไม่ออกกฎหมายถ้ามีผู้ว่าออกกฎหมายห้ามกลับเข้ากรุงเทพสัก3 เดือนนี่ทำไง
<chuckles> เหรอ จะได้คะแนนหรือจะเสียคะแนนเนี่ย
เราเหงาเลย เราเหงาเลย
<chuckles> เออ นี่นะ นั่นเลยสิอ้าวก็ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านกันอยู่นะคะ ใครเป็นอย่างไรกันบ้างก็ค่อยๆขับกันมานะคะ ปีนี้อุบัติเหตุถ้านับจำนวนครั้งพี่โสอาจจะไม่มากเท่าปีที่แล้ว แต่ว่าจำนวนผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย คือเพิ่มขึ้นนะคะ
ใช่
ก็เดินทางกันแบบระมัดระวังแล้วกัน วันนี้มีหลายๆเรื่องราวที่อยากจะคุยกัน เมื่อวานกันบ้านที่พี่โสบอกเดี๋ยวจะไปสืบเกี่ยวกับเรื่องของพรรคเก่าแก่นะ พี่โสไปสืบมาหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยให้พี่โสเมาให้ฟังนะคะ คุณผู้ชมที่อยู่กับเรานะ อยู่ให้ตลอดรอดฝั่งนะ ไม่รู้ว่าเราจะคุย <chuckles> กันถึงเรื่องนี้ไปล้วงแคะแกะเกามา <chuckles> นะ โอเค งั้นเราไปเลยนะพี่โสค่ะ
ครับ
ขอให้พี่โสช่วยพาไปยูเครนก่อนค่ะ ก็คือรัสเซียมีการขีดเส้นตายให้บรรดาทหารยูเครนแล้วก็ทหารอาสาต่างชาติทั้งหลายที่อยู่ในเมืองมาริโอโพลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโรงงาน
ครับ
Azovstal ขีดเส้นบอกว่าต้องให้ ยอมจำนนภายในเวลาบ่ายโมงของที่ยูเครนก็ คิดเป็นเวลาไทยก็น่าจะประมาณ 5 โมงเย็นที่ผ่านมานะคะพี่โส ตอนนี้คือเป็นอย่างไรบ้างแล้วคะ
ครับ ยังไม่มีคำตอบจาก ผู้ที่อยากจะยอมแพ้เพราะว่าคำสั่งจาก เมืองหลวงก็คือเคียฟเนี่ย คือว่าเซเลนสกี้ว่าง่ายเลยห้ามยอมแพ้ให้สู้จนตัวตาย
ค่ะ ห้ามยอมแพ้
ให้สู้จนตัวตายแต่เซเลนสกี้ไม่ขอตายด้วย นะ
ค่ะ
คือทั้งหมดในฐานรับจ้างเนี่ย มีจำนวนหนึ่งมีทั้งทหารยูเครนแล้วก็มีทหารนีโอนาซี กองพันอซอฟ
ค่ะ
นี่ แล้วก็มีทหารรับจ้างประมาณ400นายนี่จากปากคำของทหารที่ยอมจำนนไปชุดก่อนหน้าโน้น1,000 กว่าราย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มีทหารรับจ้างประมาณ400 คนจากยุโรปและแคนาดาด้วย
400 อืมค่ะ
นะ จากแคนาดาด้วยซึ่ง จากวิทยุที่รัสเซียเขาดักฟังได้ตลอดเวลาก็คือ กลุ่มของอาซอฟและกลุ่มของทหารยูเครนที่ติดอยู่ในโรงงานเหล็กอาซอฟทาวน์เนี่ยครับ
อืม ค่ะ
ก็ขอยอมแพ้เพราะว่าขาดน้ำขาดอาหารและขาดกระสุนขาดทุกอย่างแล้ว ว่าแต่ว่าทางฝ่ายของเป็นทางการนั่นแหละคือรัฐบาลของยูเครนบอกห้ามยอมแพ้ ไม่อย่างนั้นจะถูกประหารชีวิตในข้อหาหนีทัพ
ค่ะ อือหือ
คือรัสเซียบอกว่าขอให้ยอมจำนนเพราะว่า หยอดอยู่ต่อไปก็ไม่มีหนทางที่จะทำอะไรได้เพราะว่าปืนก็ไม่กระสุนก็ไม่มีน้ำก็ไม่มี ถูกกักตัวถูกขังไว้เป็นเดือนแล้วนะกลุ่มนี้
ค่ะ
แล้วก็ยังมี การขาดแคลนทุกอย่าง และมีบาดเจ็บประมาณ100กว่านายประมาณ140นาย ซึ่งไม่มีทางหนีไปได้เพราะปิดล้อมรัสเซียฐานรัสเซียปิดล้อมไว้ทุกด้านแล้ว แต่ว่านี่แหละก็เป็นเพราะว่าคำสั่งจากข้างบนน่ะก็คือรัฐบาลยูเครนห้ามยอมจำนนโดยเด็ดขาด
ค่ะ
เพราะทางรัสเซียบอกว่าต้องขอให้วางอาวุธ และจะไว้ชีวิต นะ ให้กลับบ้านไปสู่ลูกเมียแต่ว่าไอ้เมื่อไหร่ไม่ทราบอาจจะต้องกักตัวไว้ส่วนหนึ่งแต่ว่าทหารอาซอฟหรือทหารรับจ้างนะคงจะ โอกาสยากที่จะปล่อยตัวไม่ง่าย
อือหือ
ส่วนทหารยูเครนก็ต้องกักตัวไว้ก่อนจนกว่าสงครามจะสิ้นสุดลงเพราะ
ค่ะ
กลับไปเดี๋ยวเกิดไปได้รับการอัดฉีดมาใหม่ ก็จะมาสู้รบปรบมือรอบใหม่
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้เป็นการสิ้นเปลืองเสียเวลาเปล่าๆนะ
อืมค่ะ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่ง <coughs> ทางกระทรวงกลาโหมรัสเซียก็บอกว่านี่แหละ ให้ยอมแพ้ แล้วก็ให้ยอมวางอาวุธ แล้วก็จะมีคือรับประกันการรักษาชีวิตไว้เพื่อไม่ให้ต้องสูญเสียต่อไป
ค่ะ
เท่าที่ผ่านมานั่นน่ะ การสู้รบก็สร้างความเสียหายให้กันทั้งสองฝ่าย และ ขณะนี้นะที่สู้รบกันอยู่นั่นน่ะ <coughs> นอกเหนือจากการให้ทหารอาซอฟทาวเนี่ยทหารอาซอฟกองพันอาซอฟยอมจำนนแล้วเนี่ย ผู้นำของนักรบเชเชน
อืม
ซึ่ง อยู่ในรัสเซียและอยู่ในย่านแคว้นดอนบาสก็บอกว่า ให้พวกนี้ยอมแพ้ด้วยเช่นกันเพราะไม่มีทางเลยที่จะรอดไปได้
ค่ะ
ถ้าพูดภาษาไทยก็ต่อให้มีปีกบินก็หนีไม่พ้น เพราะอยู่ในวงล้อมของโรงงานเหล็กและอาวุธก็ไม่มี
ค่ะ
ขาดทางน้ำอาหารถ้ารัสเซียกดดันอีก 2-3 วันก็คงจะไม่มีทางอื่นนอกจากว่ายกจะยอมอดตาย <coughs> หรือระเบิดให้ตัวเองตายในโรงงานให้ถล่มทับ
อืม
อยู่ห้องใต้ดินก็ซึ่ง
ค่ะ
ไม่น่าเป็นไปได้นะครับเพราะทุกคนก็ยอมรักตัวกลัวตาย
ค่ะ อืม
ขณะเดียวกันทางฝ่ายภรรยาของ ฝ่ายค้าน <coughs> ของยูเครนที่ถูกจับ โดยรัฐบาลของเซเลนสกี้เนี่ยก็อ้อนวอน ขอให้แลกตัวขอให้อ้อนวอนไปหาปูตินนะ ส่งคำอ้อนวอนไปหาเออร์โดวันประธานาธิบดี
ค่ะ
ตุรกีด้วย
ตุรกี
ของมาครองด้วยนะบอกว่าขอให้รัสเซียยอมรับการแลกเปลี่ยนเชลยระหว่างสามีของเธอซึ่งเป็นฝ่ายค้านยูเครนนี่แหละกับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทหารอังกฤษที่ถูกจับตัว2รายก็คือ นายไอเดนแอสลินกับนายชอนพินเนอร์
ค่ะ
ซึ่งถูกจับขังโดยรัสเซีย รัสเซียก็บอกว่ามันไม่จำคือจะมาแลกทำไมเพราะว่าคนยูเครนรัสเซียไม่จำเป็นต้องเอาตัวคนยูเครนมาทำไมล่ะ
อืม
นะแต่ว่าทหารอังกฤษ2คนเนี่ยทหารรับจ้างอังกฤษ2คนเนี่ยมีค่ามากกว่า
อืม อืมค่ะ
<coughs> แล้วก็ เป็นการพิสูจน์ได้เห็นว่านี่แหละมีทหารรับจ้างอังกฤษอยู่2นาย
ค่ะอืม
แม้ ว่ารัฐบาลอังกฤษจะปฏิเสธว่าไม่มีคนอังกฤษรบอยู่ในยูเครนก็ตาม แต่ภาพที่ปรากฏเนี่ย2คนนี้รับสารภาพเลยว่าชีวิตความเป็นอยู่ว่ายากแค้นอย่างไร
ค่ะ
ว่าทหารยูเครนเนี่ยยิงทิ้งประชาชนอย่างไร
ค่ะ อือฮึ
แย่งอาหารจากประชาชนปล้นทรัพย์ปล้นสะดมข่มขืนประชาชนยูเครนด้วยกันเองอย่างไรนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวนักรบอาซอฟซึ่งเป็นทหารรับจ้างซึ่งไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีระเบียบวินัยอะไรสิ้นนอกจากความโหดร้ายป่าเถื่อน
ค่ะ
แล้วก็รบเพื่อเงินและความเป็นหัวรุนแรง
ค่ะ
ในฐานะเป็นนีโอนาซีคือ
อืม
นาซีใหม่ นะครับ
ค่ะ
นี่ก็คือสภาพที่ตอนนี้แล้วก็
อืม
รัสเซียก็เริ่มเปิดฉากโจมตีระลอกใหม่ เมื่อวานนี้เนี่ยตั้งแต่วันนี้แต่เมื่อวานต้นมาเนี่ย
ค่ะ
ทำลายคลังกระสุนโรงงานทำกระสุนนอกเมือง คาคีนอกเมืองเคียฟไป1 แห่ง
อือฮึ ค่ะ
และโจมตี68เป้าหมาย
อืม
รวมถึงการทำลายฐานเรดาร์สำหรับระบบจรวด S-300 ที่ กลุ่มประเทศนอก
อืม
ยูเครนเนี่ยเอามาให้ใช้
ค่ะ อืม
รวมถึงโรงงานทำสร้างจรวด สร้างประกอบจรวดแล้วก็ซ่อม ทุกอย่างที่เป็นโรงงานของเกี่ยวกับทหาร คลังน้ำมันเป็นต้น68เป้าหมายถล่มมาแล้วเนี่ยวันกว่าๆจนถึงปัจจุบันนี้ยังสู้รบกันอยู่แล้วก็รัสเซียใช้อาวุธลูกยาวถล่มเป้าหมายต่างๆนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ
รวมทั้งเป้าหมายที่ใกล้เมืองเลวีฟที่พูดกันเมื่อวานนี้ด้วยครับ
อือฮึค่ะค่ะ
นี่คือสถานการณ์โดยรวมซึ่งการสู้รบยังมีอยู่และก็ ยังจะเป็นการ ระลอกใหม่ ซึ่งรัสเซียคงจะไม่ออมมือแหละครั้งนี้ก็คงจะเผด็จศึกเช่นเดียวกันเพราะว่าเซเลนสกี้นั้น
ค่ะ อืม
ยังพยายามอ้อนวอนขออาวุธจากโลกตะวันตกไปเรื่อยโดยที่ไม่คำนึงว่า
อาวุธ
ความพินาศของประเทศเนี่ยนะแลกกับความเป็นผู้นำเป็นฮีโร่ ของตัวตลกอะไรเนี่ย
อืม
สร้างความพินาศวอดวายให้กับประชาชนและบ้านเมืองตัวเองอย่างไรครับ
อือหือค่ะพี่โสทีเนี้ยอย่างถ้าเกิดว่ามาดู ประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะคะมีที่ไปให้สัมภาษณ์กับเป็นสัมภาษณ์พิเศษเลยนะกับทางสำนักข่าว CNN นะคะ ก็เหมือนกับปั่นว่าให้เตือนบอกทั่วโลกเลยนะเตือนพร้อมรับมือสงครามนิวเคลียร์ค่ะโอบอกอย่างนี้เลยนะบอกทุกประเทศในโลกเนี่ยควรเตรียมพร้อมสำหรับความเป็นไปได้ที่ประธานาธิบดีปูตินอาจจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีในสงครามยูเครนบอกไม่ใช่ เขาบอกปูตินเนี่ยอาจจะใช้นิวเคลียร์หรืออาวุธเคมีเนื่องจากผู้นำรัสเซียไม่ได้ให้ค่ากับชีวิตของผู้คนนะอันนี้ไปสัมภาษณ์กับ CNN แบบนี้เลยนะ แล้วบอกไม่ใช่แค่ผมนะแต่ว่าทั้งโลกเลยทุกประเทศควรจะกังวลเพราะมันอาจเป็นความจริง อาวุธเคมีของพวกเขาอาจจะใช้พวกเขาทำได้สำหรับพวกเขาชีวิตผู้คนไม่มีความสำคัญนั่นแหละคือเหตุผลค่ะแล้วก็ ยังไม่วายที่จะทิ้งท้ายว่าเราไม่ควรจะกลัวแต่ว่าเราควรจะเตรียมพร้อมและผมว่า นั่นไม่ใช่ปัญหานะคะแล้วก็เรียกร้องแล้วก็เตือนให้นานาประเทศพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดนั่นเองโอ้โหนี่ก็คือทำให้แบบคนทั่วโลกนี่ก็ยิ่งมองอ้าวโอ้โหนิวเคลียร์เหรอทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
รัสเซียเคยมีการพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการใช้อาวุธนิวเคลียร์มาก่อนหน้านี้ด้วยหรือเปล่านะแต่ว่าที่แน่ตอนนี้คือเซเลนสกี้ก็เหมือนกับไปปั่นนะคะประจวบกับทางรัสเซียเองก็มีการเปิดฉากในการสู้รบอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะพี่โส
ครับคือต้องดูว่าเซเลนสกี้ตอนนี้ไม่มีราคาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีราคาจริงๆ
อืม
เพราะตัวเองนั้นจะอยู่ต่อไปเพื่อต้องการรักษาตำแหน่งพันธาประธานาธิบดีของประเทศกันเองขณะที่บ้านเมืองกำลังย่อยยับพินาศลงทุกวันทุกวัน
ค่ะ
หนึ่งนาทีที่ผ่านไปในบ้านเมืองก็พินาศล่มจมคนยูเครนก็จะบาดเจ็บล้มตายแน่นอนคนรัสเซียทหารรัสเซียต้องส่วนหนึ่งก็ต้องบาดเจ็บล้มตายด้วยแต่ว่าสุดท้ายนั่นน่ะ
อืม
ประเทศยูเครนก็ต้องย่อยยับเพราะสงคราม
ค่ะ
ขณะที่เซเลนสกี้นะทุกวันนี้ยังจ้ออยู่ยังหาทางสัมภาษณ์อยู่ยังยอมเป็นพระเอกและที่สุดท้ายก็คือเป็นหุ่นเชิดของ
อืม ค่ะ
โลกตะวันตกนะที่ถูกใช้เป็นเบี้ยตัวหนึ่งแค่นั้นในการทำสงครามกับรัสเซียเพราะว่ายูเครนไม่มีความหมายต่อประเทศยุโรปเลยนอกจากว่าเป็นเมืองหน้าด่านที่สามารถทำให้ตั้งขีปนาวุธประชิดรัสเซียได้ซึ่งตอนนี้
ค่ะ
ไม่มีทางเป็นไปได้แล้ว
ค่ะ
ยูเครนกำลังสูญสิ้นสภาพความเป็นประเทศ เพราะประชากรอพยพ
อืม
หนีไปทุกวันนะตอนนี้ก็เขาประมาณกันว่า
ค่ะ
4,700,000 คนออกไปนอกประเทศเรียบร้อยแล้วแล้วก็กว่า
อืม
10 ล้านคนต้องพลัดที่นาคาที่อยู่ไร้ที่อยู่อาศัย แต่ส่วนหนึ่งที่พลัดพรากนั้นก็ทหารรัสเซียก็ให้ความช่วยเหลือไม่จะเป็นเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่เรื่องของอาหารการกินน้ำดื่มและยารักษาต่างๆก็ช่วยเหลือตามสภาพที่มีอยู่แต่ว่า
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ต้องการให้ทุกอย่างกลายเป็นเมืองร้าง โดยเฉพาะยิ่งเมืองเรโพลซึ่งเป็นเมืองยุทธศาสตร์เมืองท่าเรือซึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้มีทหารยูเครนส่วนหนึ่งยังรักษาการอยู่แต่ว่าถูกล้อมโดยทหารรัสเซีย ผลสุดท้ายเนี่ยจำนวนทหารยูเครนประมาณ
ค่ะ
100,000 คนที่อยู่ทางด้านติดกับตะวันตกจากแคว้นดอนบาสซึ่งไปปฏิบัติการด้านนั้นก็ยังจะถูกโอบล้อมโดยรัสเซีย
อืม
ซึ่ง regroup หรือวางจัดแนวรูปกำลังรบใหม่
ค่ะ อืม
เพื่อปิดล้อมทหารยูเครนจำนวนนี้เพื่อไม่ให้เข้าถึงเสบียงต่างๆ
ค่ะ
จากส่วนกลางจากส่วนอื่นไม่จากกรุงเคียฟก็แล้วแต่นะ คือการถอยร่นจากรอบนอกอื่นนะ
อืม
ของรัสเซียก่อนหน้าโน้นซึ่งมองว่าต้องการกระชับพื้นที่ในแคว้นดอนบาสนะ
ค่ะ
ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการจัดรูปแนวกระบวนทัพใหม่เพื่อจะจัดการปิดล้อมกองทัพยูเครนและกองกำลังอาซอฟส่วนหนึ่งที่อยู่ในแคว้นตะวันตก อยู่ด้านตะวันตกของอาซอฟและส่วนหนึ่งก็ปิดล้อมเมืองมาริโอโพลเพื่อ
ค่ะ
ให้พวกนี้ยอมจำนน ปรากฏว่าทางรัสเซียเปิดเผยบอกว่าเคยเปิดช่องให้ประชาชน
อืม
100,000 คน ให้อพยพออกจากเมืองมาริโอโพลซึ่งตอนนี้ติดค้างอยู่ที่ขาดทั้งน้ำขาดทั้งอาหารไม่มีไฟฟ้าใช้นะปรากฏว่าทหารอาซอฟนี่แหละ
อพยพ
ห้ามให้ออกไป
อืม
ใช้เป็นมนุษย์เป็นโล่มนุษย์กำบัง
อืม
ไม่ให้รัสเซียบุกถล่ม
อืมค่ะ
แล้วก็เอาให้ตัวเองเอาตัวรอดไว้ก่อนนี่ก็คือสภาพที่เป็นอยู่นี่ก็เป็นข่าวสารข้อมูลที่รวบรวมมาจาก อะไรต่างๆ
หลายๆสื่อค่ะค่ะ
ซึ่ง เราก็ไม่ได้ว่าไปเชื่อใครสักอย่างเดียวแต่ว่า เราดูประเด็นต่างๆจากสื่อโลกที่3ด้วยนะการรายงานข่าวโลกที่ 3หลายๆข่าวก็
ค่ะอืม
มีรูปแบบเช่นนี้แล้วก็แม้กระทั่งข่าวที่กรณีของคำขาด
อืม
ที่รัสเซียประกาศให้ กองทัพอาซอฟแล้วก็ยูเครนยอมจำนนที่เมืองอาซอฟทาวน์แล้วก็มีนำเสนอด้วยทั้งใน BBC ใน CNN ด้วยนี่เป็นคำประกาศเป็นทางการของกระทรวงกลาโหมของรัสเซียครับ
อืม อือหือค่ะค่ะพี่โสในอีกด้านหนึ่งนะคะนี่เราต้องคุยถึงสักนิดหนึ่งก็คือฝรั่งเศสนะคะฝรั่งเศสก็เรียกว่าเป็นมหาอำนาจในกลุ่มของสหภาพยุโรปนะคะซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างที่จะต้องลงคะแนนเลือกตั้งรอบ2ในอีกไม่ถึง2สัปดาห์แล้วนะคะคู่ชิงของประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงก็คือคุณมารีนเลเพนเนี่ย
ใช่
ก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นนะมีการพูดถึงกรณีที่สหรัฐนี่โอ้โหกดดันเหลือเกินว่าคว่ำบาตรสิยุโรปต้องคว่ำบาตรไม่ต้องนำเข้าอะไรพลังงานอะไรมาจากทางฝั่งรัสเซียเนี่ย สหรัฐอยากให้เป็นแบบนั้นใช่ไหมคะแต่คุณมารีนเลเปนเขาบอกว่า ถ้าสหรัฐอยากจะให้ประเทศในยุโรปหรือว่า EU เนี่ย ร่วมกำหนดมาตรการแบนนำเข้าพลังงานจากรัสเซียนั้น อเมริกาก็ควรที่จะต้องจ่ายเงินชดเชยกับฝรั่งเศสของสำหรับความเสียหายต่างๆค่ะพี่โส โอ้โหอันนี้คือมาครงไม่เคยพูดนะ
ใช่ ไม่เคยคือตอนนี้เลอเปนเนี่ยนะเลอเพนเนี่ยก็ พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ชนะ การเลือกตั้งครั้งนี้ให้ได้
ค่ะ
แล้วคะแนนเธอก็ยังสูสีอยู่ ไล่กวดมาครองอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นก็เธอพยายามจะแสดงเห็นว่า สู้ทุกอย่างเพื่อคนฝรั่งเศส เพื่อไม่ให้คนฝรั่งเศสจะต้องเดือดร้อนกับภาวะเงินเฟ้อที่สูงขึ้นโดยเฉลี่ยแล้วเกินกว่า
ค่ะ
7.5% ทั่วทั้งยุโรป รวมถึงความเสี่ยงที่ต้องขาดทั้งไฟฟ้าขาดทั้งพลังงาน แล้วก็ความทุกข์ยากต่างๆที่ตามมา
อืม
คือฝรั่งเศสก็พยายามส่วนมาครองพยายามจะแทงกัก ส่วนหนึ่งก็อยากว่าจะที่อยากจะ ไม่นำเข้าก๊าซน้ำมันจากฝรั่งเศสแต่ก็ไม่กล้าพูดเสียงดังๆนะก็ยังทุกประเทศในยุโรปพยายามชะลอตัว
อืมค่ะ ค่ะ
อ้างว่าจะเลิกใช้แน่นอนแต่ใช้เวลาอีก2ปี หรือสิ้นปีอะไรทำนองนั้นแต่ไม่กล้าตัดทันทีบอกแน่จริงรัสเซียตัดเลยอย่างเงี้ยไม่กล้าพูดเพราะว่าพูดไปก็เผชิญความหายนะโดยเฉพาะยิ่งเยอรมนีซึ่ง
ค่ะ
เป็นเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งของยุโรปแล้วก็ความล่มสลายที่เกิดขึ้นทันทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคอุตสาหกรรม
อืม
โรงงานต่างๆโรงงานไฟฟ้าต่างๆเพราะว่า เจ้ากว่าจะไปฟื้นฟูโรงงานผลิตไฟฟ้าผลิตพลังงานนิวเคลียร์นั่นน่ะ
ค่ะ
ก็คงจะต้องใช้เวลารวมถึงการหาแหล่งชดเชยอเมริกาไม่มีทางช่วยเหลืออยู่แล้วชดเชยอยู่แล้วนอกจากว่าจะซื้อของรัสเซียมาขายให้กับพวกนี้นั่นเองที่ผ่านมาก็เห็นอย่างนี้แล้วว่าไปซื้อรัสเซียมาแล้วขายให้พวกยุโรป
อืม โอ้ ค่ะ แบบนั้นค่ะแล้วมารินเลเปนเขาพูดอย่างนี้เลยนะพี่โสเขาบอกว่าอเมริกาเนี่ยจะขายก๊าซธรรมชาติเหลวให้กับเราแล้วก็ทำกำไรอย่างงามจากมันเนี่ย
นะ ใช่
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ควรที่จะโอนเงินให้ฝรั่งเศสเป็นค่าชดเชยนะคือไม่ใช่ว่าโอ้โหคนอื่นให้คนอื่นแบนแต่ตัวเองมาขายแล้วตัวเองเอาได้กำไรอ่ะไอ้เงินกำไรเนี่ยต้องโอนมาเป็นค่าชดเชยให้กับยุโรปหรือเปล่าสำหรับ มาตรการคว่ำบาตรที่แหมมากดดันให้ทางยุโรปนี้ต่อต้าน รัสเซียนะคะแล้วก็เธอพูดชัดเจนบอกว่าวอชิงตันกำลังกดดันให้ EU คว่ำบาตรพลังงานรัสเซียค่ะพี่โส
ใช่
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนฝรั่งเศสจะคิดยังไงนะคะ
ใช่แต่ตอนนี้ก็มีการประชุมนุมประท้วงในกรุงปารีสเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ คือคนที่ประท้วงเนี่ยก็โดน คือไม่เอาทั้งมาครงและไม่เอาทั้งเลเพน
<laughs> เหรอ
นะ มีประมาณสัก10,000 คนเนี่ยนะชุมนุมประท้วงกันอยู่เนี่ยก็ตำรวจก็ใช้ก๊าซน้ำตา
เหรอคะ
กระจายยิงให้กระจายไปนะ
ค่ะ
ก็ คือโดนคือประท้วงทั้งคู่ไม่เอาทั้งคู่ไม่เอาทั้งเลเพนไม่เอาทั้งมาครงแต่ไม่บอกจะเอาใครนะ
อืม ค่ะอืม
ก็เป็นเรื่องที่แปลกอยู่เหมือนกันแต่พวกนี้เป็นกลุ่มที่ ต่อต้านฟาสซิสต์และต่อต้านการเหยียดสีผิว
ค่ะ
นะในกรุงปารีสเอง วัตถุประสงค์ใหญ่ของการเดินขบวนครั้งนี้เพื่อต้องการ ต่อต้าน ทั้ง ฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาจัดอย่างเช่นเลเพนใช่ไหม
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ทางมาครงซึ่งเป็นส่วนกลางที่เป็นขวากลางนะครับกลางๆหน่อย
ค่ะ
ก็นี่คือเป็นสภาพที่เกิดขึ้นในฝรั่งเศสก็คนก็ยัง ยังไม่รู้จะเอาไงกันแน่ส่วนนี้แค่ 10,000 รายแต่ว่าจะมีอิทธิพลต่อการเลือกตั้งวันที่24หรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวนี้ก็มีกี่วันก็ต้องรอดูครับ
ค่ะนะคะพี่โสอ่ะเรื่องยูเครนทิ้งท้ายนิดนึงค่ะพี่โสพอดีนงมาเห็นข่าวเรื่องนี้นิดนึงนะคะ พี่โสจำได้ไหมคะว่าทางอเมริกานี่เคยจะนัดให้ผู้นำอาเซียนไปที่อเมริกาค่ะพี่โสแล้วก็เลื่อนไปใช่ไหมแล้วรอบนั้นเนี่ยนายกลุงตู่เราเหมือนกับมีกำหนดว่าจะเดินทางไปร่วมด้วยแล้วก็เลื่อนขยับขยับ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ อยากจะไปอยากจะไปอยากจะไป
อ๋อเวทีแบบ
นอกจากสนามกอล์ฟแล้วอยากไปอเมริกานี่แหละ
<laughs> อยากแบบดูแบบอินเตอร์เงี้ยอย่างนี้นะ
ใช่
ค่ะก็สรุปว่าน่าจะเคาะวันที่จะมีการถกประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนกับทางอเมริกาแล้วนะคะเห็นบอกว่าจะประชุมกันที่วอชิงตันดีซีในวันที่ 12-13 พฤษภาคมนี้ อันนี้ก็เห็นบอกว่าหารือกันหลายครั้งเลยว่าจะประชุมกันเมื่อไหร่อย่างไรนะครั้งนี้จะเป็นการจัดประชุมสมัยพิเศษของผู้นำอาเซียนสหรัฐอเมริกาครั้งที่2แล้วก่อนหน้านี้ทางทำเนียบขาวก็เสนอให้จัดวันที่ 19-20 พฤษภาคมแต่เห็นบอกว่ามีผู้นำอาเซียนบางประเทศแต่ไม่ได้บอกว่าประเทศไหนนะบอกไม่สามารถไม่สะดวกวันนั้นไม่สะดวกท้ายที่สุดก็เลยเคาะมาเป็นเร็วขึ้นก็คือ 12-13 พฤษภาคมค่ะอันนี้เราก็ต้องรอดูค่ะพี่โสค่ะค่ะ
อันนี้ไม่รู้ใช่ เราไม่รู้ว่าจะฮุนเซนจะหาเรื่องไม่ไปอีกหรือเปล่า เพราะเป็นประธานอาเซียนใช่ไหม
คุณเซนใช่ไหม
<coughs> แต่ของเราอยากไปแน่นอน
เออ ค่ะ
นะอยากไปเป็นเด็กดีของอเมริกานะอันนี้น่าห่วงมากเพราะว่าไบเดนตอนนี้กำลังจะหาพวกอยู่
อืม
ก็ต้องคิดดีว่าตกลงเนี่ยคุณจะไปหาอเมริกาเพื่ออะไร
ค่ะ
ขนาดยูเครนจะตายอยู่แล้วในอเมริกามีปัญญาช่วยเหลือเลย
อืม
จะมาห่วงอะไรก็อาเซียนถามเลยสิว่า
อาเซียน
คุณช่วยยูเครนให้รอดก่อนดีกว่า
ค่ะ
ยูเครนกำลังล่มสลายเพราะฝีมือของอเมริกานี่แหละ
อืม
จะพารัสเซียไปล่มสลายเพราะว่ามาปิดล้อมจีนกันเหรอ
ค่ะ
คนเอเชียไม่ได้โง่งี่เง่าขนาดนั้นมั้งนะยกเว้นบางคน นะ ก็รอดูกันแล้วกันว่า ถึงวาระมันยังเหลือเวลาอีกนานนี่ครับ นะเหลือประมาณ
ต้นเดือนพฤษภาประมาณ
ก็อีกเดือนหนึ่งอะประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะ
นะเดือนหนึ่งก็จะไป
ค่ะ
ก็ต้องรอดูว่าผู้นำของเราจะมีจุดยืนจะรีบกระดี้กระด้ารีบไปหรือเปล่า
อืม
นะ
อืม
ไปแล้วไม่ได้เล่นกอล์ฟนะบอกให้รู้เลยนะไบเดนไม่เล่นกอล์ฟคืออีกคนที่ประเด็นที่เราห่วงคือว่าหนึ่ง
อืม อืม <laughs>
คือไบเดนเนี่ยอยู่ในภาพที่เอ๋อแล้วไง
ค่ะ
อะไรก็ตามที่จุดยืนของไบเดนเสนอมาแล้วเนี่ยอันตรายมาก
ค่ะอืม
การตัดสินใจของไบเดนที่สภาพที่เอ๋อที่เราภาพมาดูให้ฉายให้ดูกันก่อนหน้าที่จับมือกับอากาศเนี่ยนะ
อืม จับมือกับลมเออ
แล้วก็เดินหันในหันขวางเอ๋อไปเอ๋อมาจนไม่รู้ทำไงเนี่ยแล้วไม่ใช่เอ๋อครั้งเดียวเอ๋อหลายครั้งด้วยจับมือกับลมเนี่ยหลายครั้งด้วย
เออ ค่ะ เออหลายครั้ง ค่ะ
สภาพเช่นนี้เหรอจะเป็นผู้นำมหาอำนาจของโลกและจะพาชาติอาเซียนกำหนดนโยบายให้ชาติโลกเป็นชาติอาเซียนนะ10 ประเทศเนี่ย
อืมอืม
ถามว่า ผู้นำอาเซียน10 ประเทศเนี่ย มีใครโง่กว่าโจไบเดนหรือเปล่าอย่างนี้ดีกว่า
อืม
มีใครเอ๋อมีใครเอ๋อมากกว่าโจไบเดนหรือเปล่า
เออเออเออ เออเหรอ
นะ
อาจจะมีก็ได้นะ
ให้ผมเชื่อผมอาจจะมีก็ได้
<chuckles>
นะเพราะบอกว่าจำได้ไหมว่าไอน์สไตน์เคยบอกว่า
ค่ะ
ความแตกต่างระหว่างความโง่กับความอัจฉริยะเนี่ยนะต่างกันอย่างไรไหม
ค่ะ ค่ะ
ความโง่กับความอัจฉริยะเนี่ยแตกต่างกันที่ว่า ความอัจฉริยะเนี่ยมีจำกัดมีข้อเขตจำกัด
อ๋อ อือหือแต่ความโง่นี่ไม่มีจำกัดตายละ
มีขอบเขตจำกัด
อันตรายมากเลย
<laughs> นั่นก็ คือดูสภาพความเอ๋อของโจไบเดนจากวันนี้นะอีกตั้งเดือนหนึ่งเนี่ย สภาพจะเอ๋อขนาดกว่ามากกว่าเดิมหรือเปล่าเราไม่รู้ไงแต่ที่ผ่านมาก็เอ๋อมาตลอด
อือหือ
นะ และที่ตอนนี้ปัญหาหนักก็คือว่าเขาไปทำโพลมาแล้วเนี่ยคนวัยหนุ่มวัยรุ่นเนี่ยก็ไม่เอาGen
ค่ะ
Z Gen Y ก็ไม่เอา
ค่ะ
นะ
อืม
Gen Z Gen Y ก็ไม่เอาจะมีอีกคนกลุ่มหนึ่งซึ่งประมาณ10
ค่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์ที่คิดว่าโจไบเดนมีผลงานที่ดีกว่านอกนั้นไม่มีใครคิดว่าโจไบเดนมีผลงานดีกว่าเลย
อืมอือหือ
นี่คือความนิยมคนอเมริกันต่อโจไบเดนลดลง อย่างที่บอกก่อนบอกว่าเหลือแค่
ค่ะ
38% โดยรวมที่ทำโดย CNBC
ค่ะ
นะ
เออนี่ขนาดไปบุกนะทำสงครามแล้วนะ
ใช่
เออนะ
ก็ใช่ไง ก็ถึงว่า
ค่ะ
กำลังจะพาอเมริกา ล่มจมไปด้วยแล้วก็จะพายุโรปเจ๊งตามไปด้วยเพราะนโยบายคว่ำบาตร
ค่ะ
รัสเซียนี่แหละที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องราคาน้ำมันแพงขึ้นแม้กระทั่งเรายังต้องเผชิญกับเรื่องนี้ไง
ค่ะ ใช่
ฉะนั้นผู้นำอาเซียน10ประเทศเนี่ยนะ
ใช่ ค่ะ
ก็ต้องคิดดูให้ดีว่ามีใครเนี่ยเอ๋อกว่าโจไบเดนหรือเปล่า
<chuckles> ความโง่ไม่มีขีดจำกัดเนาะความอัจฉริยะนี่คือมีขีดจำกัด
ใช่ ใช่
โอ้โหพี่โส
แตกต่างตรงนี้แหละ
แตกต่างกันตรงนี้นะ ค่ะ
ใช่
พี่โสนงเห็นข่าวอันนึงอันนี้แซมให้สั้นๆก็คือ เห็นประธานาธิบดีไบเดนบอกว่าจะรับ เหมือนกับผู้อพยพ จากยูเครนไปประมาณ บอกตัวเลข100,000นะคะ แต่ว่า รายงานบอกว่ารอบ1 เดือนที่ผ่านมา รับไปแค่12คนพี่โส
ก็ใช่ไง
ยัง12 คนนะ
พระ และส่วนหนึ่งก็ผ่านมาทางชายแดนเม็กซิโก นะ ทางด้านชายแดนเม็กซิโกซึ่งไม่รู้ไปได้เป็นนักท่องเที่ยวชาวยูเครนแต่ขอจังหวะอพยพก็อยู่อเมริกาเลยซึ่งก็เปิดพรมแดนให้แต่พอคนรัสเซียจะเข้าไปไม่ให้เข้าไป
อพยพ ค่ะ ไม่ให้เออ
แต่ความเขาเรียกนี่เรียกความวิกลจริตหรือความอุบาทของอีกคนก็ได้คือบริจอนสันที่เป็นข่าวตอนนี้กำลังถูกประณามทั่วโลกคือว่า จะส่งผู้ที่ ลี้ภัยเนี่ยเข้าไปใน ที่ในอังกฤษเนี่ยนะ
ค่ะ
ที่ไม่ใช่คนผิวขาวนะจะส่งไปรวันดา เอาเงินไปช่วยประเทศแล้วไอ้ประธานนายกรัฐมนตรีไม่รัฐมนตรีมหาดไทยของอังกฤษเนี่ย
โอ้ย ค่ะ อังกฤษ
ปริตี้ปาเตลซึ่งมีเชื้อสายอินเดียเนี่ยนะ
ค่ะ
เดินทางไปรวันดาแล้วไปลงนามกับผู้นำประเทศรวันดาให้เงินไป140ล้านปอนด์เพื่อให้ความอนุเคราะห์ในการช่วยเหลือใครก็ตามที่ถูกส่งไปจากอังกฤษ
อ
นะ
ื
คือคุณจะไปจากซีเรียที่ไหนก็แล้วแต่น่ะ
ม
บอริสจอนสันบอกจะส่งไปที่รวันดาหมด
อือหือเห็นเขาเป็นอะไรเนี่ยอืม
แต่ยินดีต้อนรับที่มาจากยูเครน คนผิวขาวด้วยกันเอง
ค่ะ
นี่คือความชั่วร้ายสุดๆซึ่งแม้กระทั่ง UN ก็ประณาม
<chuckles>
นะว่านี่เป็นคนความคิดคนวิกลจริต
อืม
บอริสจอนสันตอบว่าไงรู้ไหมผมรู้มันเป็นอย่างนั้นจริงแต่คุณมีทางเลือกอื่นไหมล่ะ
ค่ะ โอ้โหคุณจำเป็นต้องทำเป็นคุณคุณก็ทำอย่างนี้เหรออะไรเงี้ยเหรอ
เออ แค่ใช่เขาบอกว่าเนี่ย
อืม นี่มันเลือกปฏิบัติเปล่าพี่โสแบบเนี้ย
อ๋อแน่นอนมันความเหยียดผิวอยู่แล้วไง
นี่ใช่ไหม
ก็คืออังกฤษเนี่ยนะเมื่อก่อนนี่เป็นที่ว่าเป็นเจ้าแห่งจักรภพอังกฤษใช่ไหมไปเที่ยวยึดเมืองขึ้นนั่นนี่นั่นมาสุดท้ายอะไร
เออ ค่ะ อืม
สุดท้ายเนี่ยคนผิวดำ คนอินเดียคนปากีสถานเนี่ย
อืมค่ะ
ไปอยู่ในอังกฤษเนี่ยหลายล้านคนหลายล้านคน
อังกฤษ
แล้วก็รัฐมนตรีคลังปัจจุบันก็นายริชีสุนักก็เป็นคนอินเดีย
คนอินเดีย
ปริตี้ปาเตลก็เป็นคนอินเดียนะ
ค่ะ
ต่อไปนายกรัฐมนตรีอังกฤษอาจจะเป็นคนอินเดียก็ได้ เพราะว่า ผู้นำอันนี้นายกลอร์ดเมย์ของลอนดอนเซดิขานก็เป็นคนเชื้อสายปากีสถานนะ
เป็นอินเดียนอ๋อค่ะ ค่ะ
ก็คิดดูกันแล้วกันว่าคนอินเดียอยู่อย่างในอังกฤษประมาณ 5-6 ล้านคน นะ
ค่ะ
แล้ว
ใช่
ก็ตอนนี้เป็นผู้นำองค์กรต่างๆเนี่ย30 กว่าองค์กรไม่ว่าจะเป็น Microsoft Google นั่นนี่โน่นทั้งหมดนี่นะMastercard ทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนอินเดีย นะ
ค่ะ
50 กว่าแม้กระทั่งรองประธานาธิบดีของอเมริกันก็ตอนนี้มีเชื้อสายอินเดียอยู่
ค่ะ
นะ
อืมค่ะ
ก็นี่แหละคือนโยบายของอังกฤษที่ว่าจะส่ง คนผู้ลี้ภัยที่ไม่ใช่คนผิวขาวเนี่ยส่งไปรวันดา
เป็นวันด้า
เขาอ้างว่ารวันดาเป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลกถามว่าเมื่อก่อนนี้ชาวตุซี่ตีกับชาวไอเนี่ยตุซี่ตีกับฆ่าฟันกันเป็นสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันก่อนเนี่ย บอริสจอนสันไม่รู้เรื่องเลยไง
อืม
นะ
อืม โอ้นี่คือพอขั้นจริงๆแล้วคือ
นี่คือความชั่วร้ายของบอริสจอนสัน
ค่ะ
นะ
เนาะเราก็แบบว่ากระชากหน้ากากออกมาให้เราเห็นทีละใบทีละหน้าทีละหน้าอะไรเงี้ยนะพี่โสคนหนึงก็สวมไม่หลายประเทศนึงก็สวมไม่หลายหน้าอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ใช่นี่แหละ
อืมค่ะ อืม ค่ะอ่ะนี่เป็นเรื่องของยูเครนนะคะพี่โส ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันนะคะเดี๋ยวนี้มีแฟนคลับใหม่ๆมา เยอะเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าติดตามเรื่องสถานการณ์ในต่างประเทศที่เราพยายามที่จะรายงานทุกๆแง่มุมนะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดเลิฟด้วย เดี๋ยวก่อนจะเบรกกันไปนะคะขออนุญาต บอกไว้ก่อนว่าเดี๋ยวเราพักแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาคุยถึงกรณีเรื่องของคุณปรินนะ เมื่อวานที่เราคุยกันบอกว่า กลุ่มไลน์แชทของพรรคประชาธิปัตย์นี่คือแบบเดือดมากเลยนะ แล้วก็คุณมัลลิกาบุญมีตระกูลนี่ซึ่งก็เป็นคนใกล้ชิดกับคุณจุรินทร์ใช่ไหมก็ออกมาปกป้องทั้งท่านหัวหน้าพรรคที่ มีการตั้งให้คุณปรินเนี่ยเป็น ผู้บริหารของพรรคประชาธิปัตย์นะคะแล้วคุณมัลลิกานี่คือมีบอกใบ้ไว้ว่า แซ่บไม่แพ้กันนะคนในพรรคคนอื่นๆนะอย่ามาว่าแต่คุณปรินเลยอะไรเงี้ยเขาต้องไปพิสูจน์เดี๋ยวเบรกหน้าเดี๋ยวจะมา แบบบอกใบ้สักนิดนึงว่าพี่โสไปสืบข่าวมาเป็นอย่างไรนะคะก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันแล้วก็ก่อนจะเบรกกันขออนุญาตฝากเบอร์โทรศัพท์ก่อนนะคะพี่โสค่ะ ใครที่อยากจะสั่งเป็นยาหม่องเป็นผลิตภัณฑ์ของพี่โสนะคือยาหม่องมีกระชาย plus แล้วก็มีไม้สั้นไม้ยาวนะคะสามารถโทรไปสั่งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 096-372-6368 นะคะ 096-372-6368 หรือใครอยากจะได้หมูสเต๊ะน้ำจิ้มอร่อยๆแล้วก็รวมไปถึงบะหมี่และแผ่นเกี๊ยวโฮมเมดนะคะเป็นบะหมี่และแผ่นเกี๊ยวสดสามารถเอาไปทำเมนูที่ท่านชอบได้ก็โทรไปสั่งได้กับพี่สาวนงนะคะพี่นุชค่ะหมายเลขโทรศัพท์ 089-108-8157 089-108-8157 นะคะอ่ะเดี๋ยวเราเบรกสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อค่ะ